สวัสดีค่ะพ่อพี่น้องขอต้อนรับสู่รายการอีสานพาเพลินรายการเป็นคุณเพื่อนเพื่อนมากับสายอีสานนะคะ ก็คือว่าไม่อีหยังมากมายเลยก็คือวันนี้นะเห็นโฆษณากระจังเลยนะอันในทีวีที่เป็นแบบว่า อย่าเลือก Samsung Galaxy S หก S เจ็ด S แปด อะนะก็เลยแบบว่า เห็นบอกว่าดีนักหนาแล้วบอกว่าเลิศอย่างหนึงนะที่รุดอยู่ไปซื้อมันเนี่ยก็คือแบบว่า บอกว่ามีการสร้างสร้างการถ่ายรูปโดยเสียงมันก็เป็นอย่างที่ตอบโจทย์มันบอกบางทีแบบว่าเขาอยู่ไกลนะอยากอยากตั้งกล้องไกลนะเขาก็ต้องแบบอยากกดเวลาแบบว่าอ่าอยู่ในที่สาธารณะอังสินะเขาก็อยากแบบว่า ให้โซ่ให้หยังสินะ มันก็เลยสั่งโดยเสียงแต่ว่าอ้าวเขาเป็นคนอีสานที่แบบว่าอังกฤษเขาบ่ค่อยเลิศนะนะก็เลยสิมาร้องให้เบิ่งว่าถ้าสมมุติว่าอืมสำเนียงบ่โอเคนะมันสิไทยเดี๋ยวบ่แต่สื่อมาในประเทศไทยนะนี่อ่าสิมาลองให้เบิ่งก่อนเพราะว่าชมพู่อารยาบอกว่าสำเนียงจะต้องแบบว่าเลิศที่สุดนะนะเดี๋ยวๆก็เลยแบบว่า สิมาเบิ่งว่ามันโอเคบ่เด้อชมพู่เด้อ อันนี้กล้องเลยเป็นโหมดสั่งด้วยเสียงนะคะ Capture
ยอก
มิสซิลีเลย Capture ว้ายวันนี้ก็เป็นแนวนี้แม่บอกให้ Capture เป็นเอาสิ ไอ้กล้องแคมมาล่า ใส่บ่เป็นนะปะนี่กล้องอยู่ไหน กล้องถ่ายรอบ วันนี้ก็บอกว่าชีตก็ได้เด้อ ชีต ชีตแล้ว ชีตแล้วก็ไม่ถ่าย Capture
มีคำหนึ่งถ่ายแน่
เอาเสีย เร็วๆบ่ถ่ายแล้วอ่ะ
อ่ะ
ไหน
เริ่มแล้วนะ ถ่ายสิดอก
เงียบเก็บ
ถ่ายสิ
ถ่ายแม่
ถ่ายสิ
เอาบ่ น่าเห็นบ่เพราะฉะนั้นสิบอกเด้อ Samsung Galaxy สิบอกฝากบอกแน่บอกว่านั่นเอาสำเนียงภาษาอีสานให้แน่สำหรับคนที่เว้าอันภาษาอังกฤษบ่ได้นะ ก็สิประมาณว่าสิเด้อ ถ่ายมา จังสินะแล้วก็ถ่ายได้จังสินะถ้าสมมติภาษาอังกฤษ บ่ได้เนี่ยก็คือถ่ายบ่ได้เด้บ่สามารถที่ใส่ฟังก์ชันนี้ได้เลย ก็เสียถิ่มไปซื่อๆสิมาเอามือกดก็บ่ได้เพราะเขามีฟังก์ชันนี้มาให้ใส่เขาก็ต้องใส่แต่ว่าภาษาอังกฤษบ่ได้ก็เลยใส่บ่ได้นะเดี๋ยวมาเล่าอีกทีหนึ่ง Capture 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 เฮ้ยเงียบเก็บเลย ถ่ายบ่ได้เด้อเดี๋ยวฉันจะกลับมาใหม่ในวันหน้าพร้อมกับภาษาอังกฤษที่เป๊ะกว่านี้อี Samsung Galaxy S หก